นี้นะคะที่เราหมุนสมมติว่าน้ำมันลงน้อยใช่ไหมเราหมุน3ตัวนี้ละ แต่คราวนี้น้ำมันยังลงน้อยอยู่ทีนี้เราก็มาดูวิธีการก็คือ เราต้องหมุนตัวเนี้ยน็อต4ตัวนี้นะคะ หมุนตัวนี้สี่ตัวมาปุ๊บแล้วก็ดึงไอเนี้ยออกปลั๊กไฟนี้ออกนะ แล้วก็เราก็เอานี้ออกมา ในเนี้ยนะคะ มันจะมีเหมือนมาสปริงนะอันหนึ่งนะคะ เราเอาออกมาแล้วเราก็ทำความสะอาดในตัวกล่องเนี้ยเพราะตัวกล่องเนี้ยมันจะมีเหมือนเศษฝุ่นอะไรติดอยู่นะคะ มันก็จะทำให้ไปดักไปขวางเวลาไอช่องน้ำไหลลงอะนะคะ มันก็เศษนี้แล้วมันก็จะไปขวางมันก็ทำให้น้ำเราที่ไหลออกมาไม่เสถียรนะคะ ก็อาจว่าน้ำไหลลงน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออย่างเงี้ยอันนี้คือแก้ตรงนี้ได้นะคะ กรณีช่อน้ำของแต่ละช่องนะคะ อันนี้คือกรณีที่แบบว่าหมุนตัวนี้แล้วมันยังลงน้อยอยู่ก็มาล้างตัวนี้นะคะ หมุนน็อตสี่ตัวนี้ถอดมาแล้วก็ล้างก็ระวังให้ดีนะคะ มันจะมีตัวสปริงต้องเก็บไว้ให้ดีแล้วก็ประกอบใส่เหมือนเดิมนะคะ แค่เป่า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 เช็ดเช็ดอะไรอย่างเงี้ย แบบเอาอะไรเขี่ยๆนิดนึงนะคะมันก็จะไหลลงได้นะคะ ค่ะอันนี้คือเบื้องต้นอีกอันหนึ่ง